อ้าวเธอเฮ็ดหยังนั่น
อ๋อจะเอาเอกสารไปแจกหมู่ครูบอกให้มาเอา
แจกเองบ่
แม่น
แล้วเธอบ่ย้านติดโควิดบ่
กะย้านอยู่คันซั้นเราไปหาตัวซอยปะ
ตัวซอยอีหยังล่ะ
ตามเรามาสิพาไปเฮ็ด
คันซั้นไปชวนเธอน้องนำปะ
ปะ
โควิด เชื้อไวรัส สารพัด พิษมากมาย ติดแล้วอาจถึงตาย มุ่งทำลายการหายใจ ควรเว้นระยะห่าง สวมแมสบ้างเมื่ออยู่ใกล้ ไฮร็อคเพื่อนคู่ใจรับส่งได้แม้ไกลกัน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหินสูง ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขต พื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 หนูชื่อเด็กหญิงรุ่งนภาพิมพไกรดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรกมล ชนิกุล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์เขียวดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องหุ่นยนต์น้องไฮร็อค ส่งเอกสาร เว้นระยะห่าง ยุคโควิด-19 เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เนื่องในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติในครั้งนี้ ได้จัดขึ้นในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 พวกเราจึงคิดอยากสร้างสิ่งประดิษฐ์ ที่ช่วยส่งเสริมการป้องกันเชื้อไวรัส จึงเกิดเป็นหุ่นยนต์น้องไฮร็อคที่สามารถบังคับผ่านโทรศัพท์มือถือ ให้เคลื่อนที่ไปตามโต๊ะที่นักเรียนนั่งอยู่ เพื่อรับและส่งเอกสารใบงานที่ใช้ประกอบในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนขึ้นมาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ 2 ข้อนะคะ 1. เพื่อศึกษาการทำงานของหุ่นยนต์รถบังคับผ่านโทรศัพท์มือถือ 2. เพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถบังคับให้ไปแจกใบงานตามโต๊ะของนักเรียนในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ที่ทุกคนต้องเว้นระยะห่างทางสังคมได้ค่ะ
ในการสร้างหุ่นยนต์น้องไฮร็อค อุปกรณ์ที่พวกเราเลือกใช้มีดังนี้ค่ะ 1. บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ 2. บอร์ดขับมอเตอร์ 3. ตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธ 4. รางถ่าน 5. แบตเตอรี่ 6. สายไฟ 7. แผ่นโพลีคาร์บอเนต 8. มอเตอร์ 9. ล้อ 10. ชั้นวางของ วิธีการดำเนินงานมีดังนี้นะคะ 1. ศึกษาการทำงานของหุ่นยนต์รถบังคับ เช่น การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ และการต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นค่ะ 2. การสร้างชิ้นงานมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ออกแบบรูปร่างและขนาดของหุ่นยนต์น้องไฮร็อค 2. สร้างฐานด้านล่างและติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลงบนแผ่นโพลีคาร์บอเนต 3. นำชั้นวางของมาประกอบลงบนฐาน 4. ใส่โค้ดคำสั่งการควบคุมไปยังบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ 5. ทดลองเชื่อมต่อบลูทูธหุ่นยนต์กับโทรศัพท์มือถือและลองบังคับดูค่ะ
สามารถกดควบคุมทิศทางตามลูกศรได้เลยค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ผู้ศึกษาได้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของหุ่นยนต์รถบังคับผ่านโทรศัพท์มือถือ 2. ผู้ศึกษาได้นำสิ่งประดิษฐ์ ที่ช่วยส่งเสริมการเว้นระยะห่างทางสังคมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ผลปรากฏว่าหุ่นยนต์น้องไฮร็อคสามารถบังคับผ่านโทรศัพท์มือถือจากระยะไกลให้เคลื่อนที่ไปตามโต๊ะที่นักเรียนนั่งอยู่ เพื่อรับและส่งใบงานที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้ยังนำไปต่อยอดประยุกต์ใช้งานในอนาคตได้ โดยเราสามารถนำหุ่นยนต์น้องไฮร็อคไปใช้ในงานอื่นๆ นอกเหนือจากการแจกเอกสารในห้องเรียนได้ และยังสามารถเขียนโค้ดคำสั่ง เพื่อเพิ่มกลไกการทำงานให้กับหุ่นยนต์ได้อีกด้วย เช่น การติดตั้งเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบบอัตโนมัติ ให้ทุกคนได้ทำความสะอาดก่อนรับเอกสารจากหุ่นยนต์ค่ะ เจ้าไวร้าย จอมไวรัส สารพัดพิษมากมาย ใกล้ชิดกันเชื้อกระจาย ติดโรคร้ายชื่อโควิด หนูตั้งจิตมาโรงเรียน ภาคเพียรให้ห่างภัยพิษ น้องไฮร็อกเราประดิษฐ์ ป้องกันติดโควิดเอ่ย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยคือดีแท้ แค่เฮาใส่โทรศัพท์บังคับมันก็ไปเองแล้ว เทื่อหน้าเฮาสิมาขอยืมเธอเด้อ
โอเค